ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวนานแล้วนะคะที่หม้อดำไม่ได้ขึ้นวันนี้หม้อดำ
กูรู้ว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์แต่มึงรู้จักเสปะกูวะอีเหี้ย กูรู้ว่ามึงทำเพื่อเงินแต่มึงหน้าหนาเกินกูรับไม่ได้อีเหี้ยสังคมมันต้องการแบบอย่างมึงรู้จักคิดบ้างอย่าทำแต่เรื่องเหี้ยเหี้ยมึงดังมึงหวังแค่กอบโกยแค่อยากเป็นคนรวยคิดน้อยไปไหมอีเหี้ย
ขึ้นหม้อมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะได้รับเกียรติ ได้รับ intro หม้อดำค่ะ ค่ะดิฉันพบเอ่อคอมเมนต์ไม่รู้ว่าที่ไหนน่ะดูเหมือนจะมีคนเอามาให้ดูนะคะก็ได้อ่านและก็เข้าใจทุกคนก็รู้กันว่าอียานก็คือตัวดิฉันนี่แหละนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ดิฉันก่อนที่จะเอ่อพูดอะไรอะไรยังไงในคลิปเนี้ย ดิฉันต้องขอโทษเรื่องบางเรื่องที่ ต้องเปิดเผยจริงๆนะคะโดยดิฉันพยายามจะเซฟบุคคลที่สามเอาไว้ ก็ขอโทษบุคคลที่สามคนนั้นด้วยนะคะดิฉันจำเป็นที่จะต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง เดี๋ยวอ่านให้ฟังค่ะว่าสเลเตเขาคอมเมนต์ว่าอย่างไร นะคะ เขาน่าจะเป็นการไปคอมเมนต์ไว้ในช่องของหยุดแสมแพรมเพราะมีการปักหมุดโดยหยุดแสมแพรมนะคะ เอ่ออันนี้เขียนว่าเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาเขาบอกว่าเลิกใช้เหอะไอ้มุก เสี้ยมน่าจะเป็นเสี้ยมนะคะนิดนึงค่ะเอ่อมุกเนี่ย ใช้กอไก่นะคะ ถ้ามุกแบบเนี้ยมันจะหมายถึงอะไรที่เป็นหลักเป็น เป็น อะไรที่เป็นออกหน้าเป็นหลักนะขอไข่เนี่ยไม่ใช่นะคะต้องใช้มุกกอไก่งวดหน้าคุณสเลเตเขียนอีกให้ให้มันถูกก็แล้วกันไหนๆก็อ่านแล้ว ให้คนเกลียดกันมึงไม่อายตัวเองบ้างหรืออียาน คุยกันกูให้เกียรติมึงแค่ไหน นิดนึงค่ะตอนคุยกันดิฉันก็ให้เกียรติคุณนะคะคุณ ออกตัวว่าคุณเป็นพี่ดิฉันก็เรียกคุณพี่ทุกคำกูว่าทุกคนที่เข้าไปคุยกับมึงเขาเป็นแบบนี้ทุกคนเกิดมากูเพิ่งเคยพบเห็นดิฉันก็คุยกับทุกคนให้เกียรติทุกคนเช่นกันค่ะ คนที่คุยกันสองคนเอาอีกคนไปประจานแล้วยังมีคนยกย่องสาธุขอให้จบแบบ เออน่าจะเป็นกูเถอะหรือตูเถอะอย่างนี้เนี่ยนะคะ คุณเมรีก็คุยกับ สาวิตรีสองคนก็ยังเอาแชททั้งหมดไป ให้ ไอ เค โพสต์ได้รัวๆของบางอย่างสาวิตรีคุยกับคุณ แค่คนเดียวมันก็มีหลุดออกไปไม่ใช่เหรอคะคุณสเลเตเวลามึงต้องการให้กูช่วยมึงโทรข้ามประเทศหากูก่อนนะอียานตรงนี้ล่ะค่ะที่ดิฉันที่ที่ชี้แจงคนที่ไม่สนิทกันเขาไม่เอ่ยปากเรื่องเงินกันมารยาทตรงนี้มึงเข้าใจไหม กูก็หลงคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันไงกูเลยไว้ใจมึงมึงไม่ต้องมาเสี้ยมกูกับแสมกูทำอะไรก็ยอมรับกูผิดกูขอโทษ กูพร้อม กางหลักฐานให้แสมเห็นกูพูดอะไรเกี่ยวกับแสมบ้าง แต่ถ้ามันจะติดของมึงไป อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ เพราะกูคงไม่บ้าคุยคนเดียว แต่มึงอย่าเสี้ยมเยอะ เพราะกูยังไม่ได้บอกแสมว่า ใครบอกอะไรให้กูเข้าใจแบบนั้น กูมีหลักฐานหมดด้วยนะ เนี่ยมึงเป็นคนหาเรื่องอียานอยู่ดีๆไม่เป็น ไม่รู้เป็นเรื่องของข้าวต้มมัดหรืออะไรยังไงอะนะคะ คือ กางหลักฐานกางเลยค่ะ ดิฉันพูดอะไรไว้กางเลย เราจะเห็นว่ามีใครนำมาให้พูดก่อน เอาอะไรมาให้ดูก่อน เหมือนเช่นอยู่ไม่อยู่มาถามว่ารู้จักสันตจิกุลไหม แล้วก็เอาเสียงคนนั้นคนนี้มาให้ฟัง ในเสียงมีการพูดโยงถึงชื่อคนนั้นคนนี้เยอะแยะไปหมด อย่าลืมเอาหลักฐานพวกนี้ให้แสมฟังด้วยนะคะ ดิฉันรู้สึกยังไงดิฉันพูดไปแบบนั้นกับชื่อบรรดาคนเหล่านี้ที่คุณเอามาให้ดู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนิงเรื่องอะไรยังไง คุณเอามาให้ดู คุณมาเล่าให้ฟัง คุณมาพูดถึง แล้วคุณก็เอาไว้ที่คุณคุยกับใครบางคนเอามาให้ดิฉันฟังอีก อะไรหลายๆอย่าง อย่าลืมเอาไว้ที่คุณส่งมามาพูดถึง ให้ฟัง เอาละทีนี้เรามาบอกว่าเวลาที่มึงต้องการให้กูช่วยมึงโทรข้ามประเทศหากูก่อนนะอียาน จริงค่ะ ดิฉันโทรไลน์นะคะ โทรในไลน์ไม่คงไม่บ้าจี้เสียเงินไปโทร ดิฉันโทรในไลน์นะคะ คนที่ไม่สนิทกันเขาไม่เอ่ยปากเรื่องเงิน จริงค่ะ แต่ตอนนั้นดิฉันเข้าใจว่าสนิทกัน เพราะคุณเอาเรื่องราวของลูกคุณครอบครัวคุณเอานู่นเอานี่ มันก็จะเป็นคนสนิทกันนั่นแหละ คุณจะไปเที่ยวคุณไปกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนญี่ปุ่น คุณไปยิมคุณก็เอามาให้ดู แล้วคุณยังบอกว่าถ้ามาเมืองไทยขอกอดป้าทีหนึ่งนะ คนไม่สนิทกันคงไม่ขอกอดกันมั้งคะ ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกสนิทกับดิฉัน และคิดว่าดิฉันเสียมารยาทที่เอ่ยปากเรื่องเงิน ดิฉันกราบขอโทษค่ะ ดิฉันเอ่ยปากเรื่องเงินจริง แต่คุณน่าจะมีมารยาทในการพูดให้ชัดนะคะ อย่าทำเหมือนกับ fucking ก้อย ที่มาบอกว่าดิฉันเอ่ยปากเรื่องเงินแล้วทุกคนก็เอาไปเนี่ยไงมันยืมเงินเขา คุณพูด ยุดกุดแค่นี้คนก็จะเข้าใจว่าดิฉันเดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วไปเอ่ยปากกับคุณ นะคะ เงิน หกพัน บาท ดิฉันเอ่ยปากจริง เดี๋ยวเราไปดูเหตุดูผลกันค่ะ อย่างที่บอกดิฉันขอโทษ ดิฉันขอโทษบุคคลที่สามที่ดิฉันจะต้อง เอามาเล่าสู่กันฟัง แต่ดิฉันจะปกปิดชื่อเขานะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆดูกันค่ะ ดิฉันยืมเงินเขาจริง รบกวนเรื่องเงินดีกว่า เพราะเงินมันไม่ได้เข้ากระเป๋าดิฉัน ดิฉันไปรบกวนเขาเรื่องเงินเงินทองทองจริงค่ะ สองภาพนี้ดิฉันจะเอาให้เห็นว่า มีการออกปากเรื่องเงินแล้วดิฉันก็แคปสิ่งที่ดิฉัน ติดต่อยายอบเชยไปนะคะ แล้วก็จะให้เห็นภาพที่สองจะให้เห็นว่ามีการโทรศัพท์กันจริงประมาณสามนาทีกว่าๆเกือบสี่นาที คืออย่างนี้ค่ะมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วได้รับทราบว่าคุณพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลทีนี้เหมือนกับมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุเรื่องรถเรื่องอะไรประกันมันยังไม่นั่นไม่นี่เขาก็เงินขาดมือ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ เอ่ยปากขอยืมเงินที่ฉัน หกพัน บาท นะคะ หกพัน บาทเอาไว้ให้แม่ติดมือต้องใช้ดิฉันก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนนะคะ ก็ ติดต่อไปทางยายอบเชยแล้วก็บอกเขาแต่ยายอบเชยก็ยังไม่อ่านน้องท่านนี้ก็ถามว่าคือโอนเงินหรือยังทำไมเงินยังไม่เข้าดิฉันก็เรียนไปว่าคือดิฉัน โอนเงินเองอ่ะไม่ได้ ต้องติดต่อทางเมืองไทยให้ยายอบเชย ดูให้ยายอบเชยก็ยังไม่อ่านสักที ไม่รู้ว่าเออไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงดิฉันไม่ทราบจริงๆดิฉันก็เห็นว่าน้องเขาก็ร้อนใจและมันก็เป็นเรื่องความบาดเจ็บของคุณพ่อเขาด้วยถ้าไม่มีเงินอาจจะลำบากดิฉันคิดตรงนี้นะคะ ก็เลย เอาไปบอกกับสเลเต ตามนั้นแล้วก็แคปไปให้ดูว่าดิฉันบอกว่าพี่คะน้องเขาบอกว่านี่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 พี่โอนไปบัญชีนี้คือดิฉันจะเอาบัญชีของผู้หญิงคนเนี้ยน้องผู้หญิงคนเนี้ยนะคะที่มาขอยืมเงินเนี่ยเอาให้สเลเตช่วยโอนให้ก่อน แต่ก็แคปไปทั้งหมดแทนที่จะแคปไปเพราะบัญชีนี้แคปไปให้ดูว่าดิฉันได้ติดพยายามติดต่ออบเชยจริงๆแต่อบเชยเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ไปไหนอะไรยังไงก็เลยมีการโทรคุยกันนะคะหลังจากนั้น หลังจากนั้นสเลเตก็ส่ง สลิปมาว่าโอนแล้วนะอะไรนี้แล้วดิฉันก็ตอบไปว่าน้องเขาบอกก็เงินเข้าบัญชีแม่เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมาดิฉันจำไม่ได้นะคะว่าได้บอก เอ่อน้องไปว่าเป็นใครโอนให้หรือเปล่าแต่ดูเหมือนจะได้บอกว่าเดี๋ยวป้าหาคนที่ไว้ใจได้โอนเงินให้ก่อนก็แล้วกันเพราะติดต่ออบเชยไม่ได้เลยจริงๆนะคะเอ่อ ถ้าเราดูตามสลิปจะเห็นว่าการโอนเงินอยู่ในเดือน ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่ากคดิฉันจำไม่ได้แน่นอนตะกี้ขยายดูแล้วนะคะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆอ่านเป็นไปตามนี้ค่ะ เขาโอนเงินให้ดิฉันก่อน อันนี้จริงๆนะคะ แล้วดิฉันก็ยอมรับว่าคือต้องบอกเลยว่าดิฉันโดนมาเยอะนะ เวลามายืมมาอะไรแล้วไม่ได้คืน เงินมันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ใจมันมีความรู้สึกว่าหลอกเราทำไมอะไรทำนองเนี้ยนะ ถ้าไม่มีคืนไม่มีอะไรพูดกับเราตรงๆดิฉันดิฉันโดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ แล้วไม่อยากจะเอ่อ ก็มีการพูดเหมือนกัน คือตัวสเลเตเองก็ไม่ค่อยไว้ใจคนคนนี้เขารู้อยู่ว่าเป็นใครอะไรทำนองเนี้ย คือเขาไม่ได้อยากที่จะให้ ดิฉัน ให้ยืม แต่ดิฉันบอกว่ามันเราไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะ มีภาพมีอะไรที่คุณพ่อเขาประสบอุบัติเหตุจริงๆ ถ้าไม่ให้เงินแค่ หกพัน ใจมันดำเกินไปไหมนะคะ ก็โทรไปจริง เพราะมันเป็นเรื่องเร่งด่วน ตามอบเชยไม่เจอ พยายามโทรหาอบเชยก็ไม่รับสายนะคะ คือมันเป็นเรื่องเร่งด่วน แล้วน้องเขาก็เร่งถามมาว่าโอนเงินหรือยัง แสดงว่าเขาก็ต้องรีบใช้นะคะ ดิฉันก็เลยตัดสินใจด้วยความไว้ใจ ก็เห็นว่าเงินมันก็ไม่ได้มากมายอะไรยังไงดิฉันต้องคืนให้เขาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยขอร้องด้วยความไว้วางใจ ไม่คิดว่าวันนี้เนี่ยเขาจะออกมาพูดว่าคนไม่สนิทกันมารบกวนเรื่องเงินและทำให้คนเข้าใจ ว่าดิฉันเดือดร้อนเรื่องเงินไปหลอกยืมเงินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เงินนี้คืนแล้วนะคะ ดิฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยได้จะระแวงใครก็จะไม่เก็บอะไร ยังดีที่ไอ้ตรงเนี้ยมันยังมีเหลืออยู่ แต่ว่ามันโหลดอะไรไม่ได้แล้วก็ได้แต่แคปมาแบบนี้ให้เห็นนะคะ ว่าคืนแล้วระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนหลังจากนั้น คือน้องที่เขายืมเขาบอกว่าเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ย เออเขาจะขอเบิกเงินเจ้านายก่อนอะไรทำนองนี้แล้วเขาก็เออ ก็มีผัดผ่อน เราก็พยายามจะเข้าใจนะคะ ก็มีผัดผ่อนอะไรยังไงดิฉันก็เลยเอ่อ ขอให้เขาก็บอกอยู่เห็นไหมคะว่าเดี๋ยวแล้วเขาจะส่งบัญชีให้ พอเขาส่งบัญชีให้ดิฉันก็ให้ยายอบเชยจัดการให้แล้ว อันนี้ก็ต้องขอบคุณ เพราะว่าถือว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องเขาครอบครัวน้องเขาอะนะคะ แต่การที่คุณมาพูดครึ่งๆกลางๆแล้วทำให้คนมารุมด่าดิฉันดิฉันว่าเอาความจริงมาพูดกันตรงๆค่ะ ฉันโทรไปจริง ก็โทรไปครั้งนั้นแหละ แล้วก็เป็นเรื่องของคนอื่น เพราะฉันติดต่อยายอบเชยไม่ได้ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคุณ ตอนนั้นในตอนนั้นคุณจะบอกว่าเออ คุณตกใจคุณเหินห่างจริงๆ จริงๆ ถ้าคุณปฏิเสธมานี่นะคะ ฉันเข้าใจนะ ถ้าคุณปฏิเสธมาดิฉันคงพยายามจะหาคนอื่น ที่ พอจะได้ยังมีพวกแอดมินในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนพอจะบอกเอ้ยเฮีย เฮียเอาให้ก่อนเด็กมันเดือดร้อนอะไรแบบเนี้ยก็เคยทำนะคะบางทีก็บอกเฮ้ยเฮียเฮียออกตรงนี้ไปให้ก่อนหลันติดต่อยายอบเชยไม่ได้เลยเขาก็ทำให้นะ ไม่ อะไรเลยนะ ก็ ขอโทษละกันที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีว่าฉันเสียมารยาท ไป พูดเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณแต่ดิฉันมายืนยันว่าเพราะว่ามีมันเหมือนมีความเป็นความตายอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะเหมือนไม่ต่างอะไรกับลาย fucking ก้อยนั่นก็คือมีน้องมาบอกว่ามันจะเอาตัวหนูไป เอาไป ทดแทนเงิน ดอกเบี้ย อะไรทำนองเนี้ยใจคอเรารู้เราจะปล่อยให้ให้เด็กมันถูกฉุดไปลุมโทรมหรือไปอะไรอย่างนี้ได้เหรอคะมันจริงเท็จเราไม่รู้ค่ะจริงเท็จมันเราไม่รู้ถ้าเขากล้าพูดขนาดนั้น ยังน้อยพอไหวก็ช่วยกันไปก่อนวะ ก็แล้วแต่ที่คนฟังจะเห็นยังไงนะคะแต่ดิฉันมาชี้แจงแล้วก็บอกว่าดิฉันโทรจริง เพราะว่าน้องเขาร้อนใจแล้วเราก็ติดต่ออบเชยไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจไว้ใจเขาเชื่อใจเขารักเขา ค่ะก็ขอโทษคุณสเลเตอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ตอนนั้นไม่รู้ว่าคุณคุณมองว่าดิฉันเสียมารยาทแล้วก็เป็นอะไรที่เราไม่ได้หนิดหนมกันนะคะ จนจะไป ออกปาก เงิน หกพัน ให้ช่วยโอนให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะขอโทษจริงๆค่ะ